นิ้วเล็กๆขบไหมเนี่ย
ขบ
เฮ้อ อืม เอายาวไปเลยแบบไอ้นี่เลย มันเลย มันเพลินดีนะเนี่ย เนี่ยนิ้วน้อยๆดูดิ มันม้วนลง ตอนนั้นนิ้วไหนวะเป็นหนองหนู
อืม เออมันทำไมเจ็บอ่ะ
หึ ก็มันเล็บมันจิกมันก็เจ็บสิ เบาแล้วใช่ไหมน่ะเนี่ย เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยไม่เจ็บพะนะบวมป่ะนะ บวมเป่งเลยน่ะ มีสะดุ้ง ดู โอเค ดูดิ ยังไปเรื่อยๆ เบาเลยใช่ไหม เบายัง
ไหนลองแหย่เข้าไปดิ
ตรงนี้เหรอ
อืม
ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ใช่ไหมแมว ทำไมลงลึกอะ
ลองเอา ลองเอานั้นแหย่ดิ
ต้องเอาออกนี่เนี่ย เนี่ยถึงโล่ง ที่ไม่อยากเอาลงลึกไงโอเคแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
อืม
แหมเดี๋ยวนี้รู้จักเล็บขบนะเนี่ย ดูดิดูดิ มันเป็นเงี้ยงยาวเลย โคนเจ็บไหม
อืม
ตรงเนี้ย
อืม
โอเคแล้วเนาะ
อืม
โคนไม่เจ็บเนาะ
อืม
สวยเลยค่ะเนี่ย ตัดแบบรวดเร็วทันใจมาก ยังไม่ทันเจ็บเลย เสร็จแล้ว นิ้วเนี้ยหนูเจ็บใช่ไหมเนี่ย มันขบไง เดี๋ยวเอานิ้วนี้เลย ตรงนี้เลย โอเค
โอ้โห แช่จนเหี่ยวเลย
อะไรนะ
แช่จนเหี่ยวเลย
<laughs> แช่จนเท้าเหี่ยวเลยใช่ไหม <laughs> อุ้ยแช่แป๊บเดียวไปมาเที่ยว <laughs> หืม ข้างนี้แข็งอ่ะ เล็บมือไม่ขบแล้วเหรอหนู
อืม
คนผีบ้าเล็บมือขบพะนะ เนี่ยเดี๋ยวนี้ขบอีกแล้วเนี่ย
อืม
เจ็บใช่ไหม มันบวม เนี่ย แล้วทำไมนิ้วกลางขบวะเนี่ย เล็บมันบวมเป่งเลยน่ะ เพิ่งหยุดหนองไง
อืม
แป๊ว เออทำไมนิ้วกลางนิ้วนี้ก็ด้วยไงเนี่ยบวมๆเนี่ย เป็นหนองตั้งแต่เมื่อไหร่น่ะ
ไม่รู้วันไหน ปวดก็ แทงออกเลย
เนี่ยดูดิ
อ่า
มันเป็นไอ้นี่เนี่ยเล็บมันม้วนดูดิ เล็บม้วนลงไป
นี่
โอเค เออเล็บเล็กๆมาขบพะนะ ดูดิตุยเลยอ่ะ เนี่ยข้างนี้ดูมันตุย
อันนั้นโบเหรอ
เนี่ยเห็นไหมมันตุย
อืม
เฮ้ย แค่เขี่ยก็ซีด ดูดิ
อืม อืม
ดู โอ้ยดูมันม้วนลงไปน่ะมันแทงเข้าไปในเนื้อเห็นไหม น่ะสามเหลี่ยมเลยอะ บวมเลยเอาออกน่ะ เบายัง
อืม โอ้ยอะไรอะเจ็บ
มันบาง ตรงนี้ปวดไหม
อืม
มันบาง ดูดิมันจิกอะเห็นไหม
อืม
มันจิกอยู่นานดีมันไม่เป็นหนองอีก เล็บข้างนี้มันบางไงหนูมันก็เลยแบบไอ้นั่น ดูดิเงียงสามเหลี่ยม เขียวเลย ปวดไหมเนี่ย
อืม
ดูมันเขียว เล็บมันจิกอยู่ เบาสบายโล่งแล้ว ได้กี่นาที
หก
น้อยจัง เออทำไมพี่ตัดเล็บขบไวจัง
ก็เล็บมันน้อย
มันไม่เกี่ยว โห ขบตั้งกี่นิ้วเนี่ยตัดเล็บขบไวมาก สวยงามแล้วคันนี้ ดูดิ โอเค สวยงามแล้ว
เอายัง
ต่อ